วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฮัลโหลปู่ กราบนมัสการครับปู่
ขอโทษเด้อ หันโยมอยู่หลาย หันเว้านำ
ครับ
โยมหลายแฮง เขาเมือหมดแล้วเลย เอามาแล้วนะ มาฮอดวัดแล้ว ฝนตกว่า ฝนตกได้ยิน
บ่ตกครับ ครึ้ม
ฝนตกตั้งแต่คืน
ครับ
นี่มาฮอดวัดมาฉันข้าว
โอ้ มาฮอดวัดแล้วบ่ปู่
ได้มาแล้วสามหาง คือเอาสองหางคือเอา
ได้มาแล้วแม่นบ่ปู่ครับ
ได้มาแล้ว สิเอาเลยบ่
เอาเลยครับปู่
เอาเลย มันสิบ่ลืมหมูถนน
บ่ลืม บ่ลืมปู่ อัดบันทึกอยู่
ว่าเลขอันนี้จะมา เลขเกณฑ์จะมาก็เฮ็ดได้แต่สองตัวสามตัวบ่ทันได้
ครับ
สามตัวจะมาบ่ทันเน้น เน้นสองตัวจะมาเฮ็ดไว้แล้ว สองตัวล่าง
ครับ
เนี่ย เลขปู่นี่ละก่อน เลขการกุศล เลขเงินล้านแล้วนี่
เอาเลขปู่ เอาเลขปู่ เอาเลขปู่ช่วยก่อนแม่นบ่ครับ
เลขปู่เสือ ปู่ช่วยนี่ล่ะ ตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ครับ
สองหางจะๆ เลย ผู้ใดเบิ่งนี่มีดวงมีบุญวาสนาเด้อ จังสิเห็นโชคแล้วนี่
ครับ
เฮงเฮงเฮงนะ เลขหมด เลขเราบ่หลายนะ
ครับ
บนสองคู่ ล่างสองคู่เท่านั้นเอง สามหางกับสองคู่เอง
ครับ
เลขเรา บัดเราว่าเล่นเลขทั้งบนทั้งล่าง บัดบ่มีหยังเลย เราบอกเขียนไว้หม่องใดบ่ เดี๋ยวเขียนแต่สามโต มีหก มีหนึ่ง มีสองนี่ บ่มีหก มีหนึ่ง มีสอง สิบ่ถืกซะ
วางได้ก็ปู่
เล่นเลขพวกนี้บัดบ่มีสอง มีหนึ่ง มีหก สิบ่ถืกแล้ว
โอ้ ละว่า
เออ
ครับ
แล้วให้มากก็มีแต่หกลงท้ายนี่
ครับ
แล้วเอาละบ่
ครับผม
เลขสามตัวมีอยู่สองหางนะโยม
ครับ
เลขสามตัวมันมีอยู่ 216
สามตัวบนบ่ปู่
ตัวเลขเล่ามันเขาว่าบนล่างเลยเนาะ
ตัวใดก็ครับปู่
เลขเล่าแล้วบนล่างเลย แต่เราสิบอกอยู่ดอก เวลาสองตัวล่างต่างหาก
ครับ นี่ตัวใดแน่ก็ครับ
216
216
แล้วก็ 436 สองหางเท่านี้ล่ะ
436
เราตัดให้ 36 กับ 16 เท่านั้นเอง
ตัดให้ 36 กับ 16 คนบ่ปู่
นั่นเราตัดตัวเองแล้วว่าใกล้ๆ มือจะค่อยมาเด้อหน่อย มือมันออก บัดอาตมาไป อาตมาได้สามตัวตึงๆ นำเขา ถึงว่าเขาถืกหลายซะแล้ว
ถืกหลายอยู่บ่ปู่ ทางพุ่นก็ได้
โอ้ ลูกหลานเราผู้ละ 2 3 4 หมื่น
โอ้
มันเลยเข้าหา เดี๋ยวให้เขียนเลขร้อยต้นตัวให้ฟัง
ครับ
ได้แล้วบ่ ตัดแล้วบ่
ครับ ตัดแล้วครับ มี 216 436 มันบ่ปู่
216 4 เลขล่างบัดนี้เราให้ 06 กับ 96 สองตัว
ล่าง 06 กับ 96 แม่นบ่ครับ
ล่างเราเน้นให้เน้น 96 เด้อ
เน้น 96 เนาะปู่เนาะ บนเน้นตัวไหนครับ
บนเน้น 16 ล่างเน้น 96
ครับ บนเน้น 16 ล่างเน้น 96 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
เลขเราแค่สองคู่เอง
ครับ
ที่นั่นตัวนั้นทางหน้าบัดมักก็ตัดเอาเลย 21 กับ 34 เนาะ ผู้ใดมักก็ตัดเอาเลย
ครับ
ของพี่มันก็ออกทางหน้า เลขเราหัวมือหนึ่งบ่เห็นเลขหามันไปอยู่ท้าย
ครับ
เราก็เข้าสู่ถือ เราเขียนให้โยมแล้ว โยมถือไปแล้ว เอาเลขนั้นกลับมานี่เบิ่งแล้วว่า
ครับ
เอากลับไปให้เรา เราเอาส่งให้คืน เลขนี้มันกลับเลย แล้วเขาก็ปัญหาเราเนาะ
ครับ
ผู้เขามีปัญญาเขาก็ได้จ้อย เขาเอาหามาไว้ข้างหน้า เอาสามไปไว้ข้างหลัง มับของเขา
เข้าตรงๆ เลยปี 583
เขาได้ตั้ง 6-7 หมื่นนี่แหละ นี่คนหลาย มื้อเช้าอาตมาไปก็โยมผู้ก็ถืกผู้ละ 30 40 เขาฝากไปให้เราผู้ละ 100 200
ครับ
นอกได้ไป 1,000 กว่าบาทละ
ครับ
เพราะเราได้ซื้อยากิน เราเจ็บหัวเข่า
ครับ
ปวดหัวเข่า เราไปไสบ่ได้ดอก ต้องผู้เฒ่าเนาะ อ้าว โยมเบิ่งแล้วก็เบิ่งเลข เลขก็มาสิเอาอยู่บ่เลข
เอาเลขปู่กับเขาอยู่เลขธูปเด้อปู่ ปู่มีเลขหยังสิฝากก็เอามาตัวปู่
เลขผมเฮ็ดได้แต่เลขล่าง บ่ทันได้เฮ็ดเลขบน
เอาล่างปู่เสือเนาะ อันนี้ของปู่เสือเด้อพี่น้อง
ล่างเฮ็ดไว้สี่คู่
ล่างปู่เสือ อันนี้ของปู่
สามตัวบ่ทันได้ให้ เลขบนบ่ทันได้ให้เด้อ
ครับ
เลขล่างเฮ็ดได้ 3 73 กับ 74 แล้วก็ 05 กับ 35
73 74 05 แม่นบ่ปู่
35
กับ 35 ครับ
แต่มักส่วนตัวมักแฮง 35
มักแฮง 35 แม่นบ่ ขีดเส้นใต้เลย
เออ มักส่วนตัว มักส่วนตัว
ครับ
เดี๋ยวเฮ็ดสามตัวแบบเลขบนนี่ไปเฮ็ด จัดรายละเอียดให้มันละเอียดก่อนถึงโทรไปบอกเลย
ครับ ค่อยเอาโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
สิ
เอา
สมบูรณ์สามตัวยังค่อยอันนี้
ข้าน้อยขอทวนตัวเลขนะครับ
มันก็ เนี่ย
เอาสำหรับเลขปู่สวยงวดวันที่1กันยายน2565นะครับได้มาแล้วนะครับ3ตัวบนนี้216 436ตัด ตัวท้าย2ตัวคือ16กับ36เป็นบ่ปู่
อ่า
สำหรับ3ตัวบนนี้มันอาจจะออกบ่ตรงเนาะปู่เนาะให้สลับเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เลขเรามันเคยสลับกันดู
ซึ่งวันที่ผ่านมาเราให้อัน5
ว่ามัน
835เป็นบ่ปู่
385
โอ้385ออก583นะครับ งวดนี้ปูแล้วมา216 436พี่น้องสลับสับหมุนเอา6ประตูเลยเนาะปูเนาะ
วางหวดก้อนแล้วก็ให้149มันบ่ออกมันออกล่าง49ข้างหน้า
ครับแต่เขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยปู14ครับผม49 94
คือวางหวดหลังมากก็ให้149มันออกอหย่าง
ออก
มันถือมันเข้าตาราง
ครับออก41
ถือ นั่นแหละเบอร์ชั่วโมงข้างล่างแต่มันไปถือสามตัวนะ
ครับ
นี่ตัวนี้ก็ สมัครอยู่21แต่ ระเบิดทัดให้สมัครสิตัดเด่นคือกันล่ะ
ครับ
เบิ่งบุญมีบุญกับเราก็ได้ละเลยหลวงปู่นี่คน บุญกับเราหลาย
ครับ
พระผู้เฒ่าพระอาวุโส
สำหรับล่างเราก็ให้มา06กับ96เนาะปูเนาะ
เมื่อจะเล่น96
เน้น96นะครับนี่คือเลขปู่สวยสายลับปู่สวยนะครับต่อไปเป็นเลขปู่เสือปู่เสือก็คือกำลังเว้าอยู่ในขณะนี้เด้อพี่น้อง เลขล่างปู่เสือนะครับ73 74 05กับ35เป็นบ่ครับ
เท่านั้นแหละแล้ว
ตัวเน้นคือ35บ่ครับปู่
35
ครับ
ให้รวยๆโยมเบิ่งเอา เพียงเป็นแนวทางเด้อเวลามันเข้าเข้า
ครับ
เวลามันบ่เข้าก็ธรรมดา
ครับ
บุญหลวงหมู่เฮามีก็ ตึมเพื่อนแหละ
ครับผม
เล่นก็เล็กน้อยๆตัวกลับมาในเด้อโยมเอ้ย ของหมู่นี้มันไม่ห่างได้มันปีนได้
<laughs>
เจริญพรโยมพอให้ร่ำให้รวย
ครับสาธุสาธุปู่กราบนมัสการครับปู่ครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
สาธุ
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม